สวัสดีครับ นี่คือผมเอง แต้ม เด็กผู้ชายที่เป็นที่รักของทุกคน แต่เราย้อนกลับไปดูผมในอดีตกันก่อนครับ และนี่คือผมในเมื่อก่อน ตามประสาเด็กผู้ชายที่ชอบเล่นเกมติดมือถือสุดๆ ไม่สนใจเพื่อน ไม่สนใจครู ใครเตือนอะไรไม่เคยฟัง ชั่วโมงเรียนคือเวลาที่นอนที่ดีที่สุดของผม คะแนนสอบทุกรายวิชาคือ 0 คุณครูทุกคนต่างส่ายหน้าหนี และนี่คือจุดเปลี่ยนของผม พฤติกรรมแย่ๆ ของผมส่งผลให้ผมต้องถูกคุมความประพฤติ และถูกย้ายมาอยู่ในชุมนุมคุณธรรมที่ทุกเย็นก่อนกลับบ้านจะต้องมาฝึกจิตนั่งสมาธิ ก็อย่างว่าแหละครับ ผมถูกบังคับมา แต่พออยู่ๆ ไป ผมรู้สึกว่าดีนะครับ การนั่งสมาธิช่วยทำให้ผมห่างจากเกม ไม่โมโห ขี้หงุดหงิดแล้ว และทำให้ผมคิดได้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ ผมเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ผมมีเพื่อนรายล้อม ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน รู้จักแยกแยะ มีความรับผิดชอบ จนทำให้ปัจจุบันผมคือคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเรียนมากที่สุด
ดีใจด้วยนะฮะดีใจด้วย ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะฮะ
สมาธิจะช่วยให้ความจำดี รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง รอบคอบขึ้น รู้จักแยกแยะผิดชอบ ชั่วดี เพื่อนเพื่อนหากมีเวลาว่างมานั่งสมาธิด้วยกันนะครับ